สี่สาม
อ่าครับก็ก่อนอื่นเราก็มาดูภาพตั้งแต่สมัยเด็กๆของโบ๊ทกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ก่อนต่อไปเราก็ไปดูห้องนอนโบ๊ทกันครับก่อนอื่นเรามาดูรูปโบ๊ทกันก่อนครับ
ดูพัฒนาการนะครับ
<laughs> Evolution
นี
ถ้ามอง่งี้เห็นไหม
เห็นครับเห็น อ่ะดูนี่ก่อน
โอ้
อันนี้อันนี้ใครเป็นคนเรียงครับเนี่ย
สมัย อันนี้คุณแม่เก็บให้ครับ
I am an adult
<laughs>
คือมีเด็กเล็กเด็กแล้วก็โตเลย
เละ <laughs> อันที่จริงมันเรียงผิด
อ่ะอ่ะยังไงอันอันไหนอันไหนอันนี้เด็ก
อ่ะอันนี้อันนี้เด็กครับ
อ่าเด็ก
อันนี้ตอนอนุบาลอันนี้ขึ้นประถม อันนี้ตอนป .หก <laughs> แล้วก็มหนึ่งเป็นรูปรูปนี้ครับ
ครับ
แล้วก็มมสองมสามมสี่ก็รูปนี้ครับ
อ๋อคือย้ายโรงเรียนมาจากจุฬาภรณ์นะครับ
เออ ครับ
อืม นี่คือรับประกาศนียบัตรตอนจบมสาม
ใช่ตอนมสามครับ
อืมอันนี้คือน้องๆใช่ไหมครับ
อืมน้องสาวครับ
นี่น้องสาวนะครับ เอ๊ะแล้วนี่น้องสาวทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้
<laughs> อันนี้อันนี้รูปตอนผมยาว
อื้อหือแอคเต็มที่เลยนะฮะ
ครับ
เอ๊ะนี่คืออะไรครับรางวัลของเราหมดเลยปะครับ
อ๋ออันนี้คือรางวัลที่ร้องเพลงแล้วได้มาครับ เป็นประกวดของในหมู่บ้านเนี่ยครับ
อืม อ๋ออันนี้รางวัลขวัญใจด้วยอ่า
<laughs>
แล้วเนี่ยครับคือ
อันนี้เป็นของกระทรวงศึกษาธิการเลยอะครับ
ประกาศนียบัตร อืมสังเกตได้ครับน้องเอ๋ทุกคนจะเก็บป้ายนี้ไว้
<laughs> เออาทุกคนจะเก็บไว้ครับ
อ่า นี่มี เอ เอฟ ด้วยข้างๆกัน
<laughs> ครับ
นี่คือ ได้รับรางวัลร้องเพลงหมดเลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้เป็นร้องเพลงหมดเลยครับ
อืมแล้วมีรางวัลอื่นอีกไหมครับที่เก็บซ่อนไว้มีไหม
รางวัลอื่นก็ ส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ใน portfolio เป็นเกียรติบัตรธรรมดาครับ
อ๋อเดี๋ยวหลังค่อยขึ้นไปดูกันนะมีมีรูปอื่นอีกไหมยังเก็บไว้อยู่ไหม
ใช่ รูปอื่นเอ่อ
ข้างบน
มีข้างบนสองสามรูปครับ
ได้เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันเดี๋ยวดูห้องนอนทีเดียวเลย
อ่าครับ
โอเค อือหือ ไฮโซมากนะครับ มี หงด้วยไอ้นี่เขาเขาเรียกว่าอะไรครับตรงนี้
ไม่รู้ครับป๊าป๊าเอามาติด
พี่เกือบจะเรียกเป็ดแล้วนะแต่มันไม่ใช่เป็ดแน่นอน
อ่ะเข้ามาห้อง
อือหือ นี่คืออะไร
อันนี้คือโต๊ะอ่านหนังสือโบ๊ทครับ
นี่ห้องห้องทำงานของคุณพ่อใช่ไหมครับ
อ๋อเปล่าครับห้องโบ๊ทครับ
เป็นห้องโบ๊ทเลยครับโอ้โหว่าที่อนาคตนักธุรกิจหนุ่มหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
อือหือ และนี่คือ ตู้ของ
ตัวหนังสือ
หนังสือ
อันล็อก
มี คือถ้าอันนี้เรียกรกบ้านพี่เรียกโคตรรก โอ้โหเรียบร้อยไหมครับจัดเรียงเรียบร้อยนี่เรียงเองป่ะครับหรือว่า
อ๋อก็จะแบ่งโซนนี้เป็นของน้องสาวโซนนี้เป็นของโบ๊ทครับ
อ๋อนี่คือแบ่งนี้คือห้องของน้องสาวของโบ๊ทด้วยหรือว่าของโบ๊ทคนเดียว
อ๋อเปล่าครับเพราะว่าน้องสาวจะมีห้องทำงานของเขาเองอยู่ด้านล่างอีกอันหนึ่งนะครับโต๊ะแบบนี้เหมือนกันอีกโต๊ะหนึ่งด้านล่างครับ เอ่ออันนี้รูปตอนเด็กโบ๊ทครับ รู้สึกจะอยู่ตอนอนุบาลไหนสักอย่าง
ข้างๆนี่ใครครับ
น้องสาวครับ
อ๋อโบ๊ทคนนี้เอานึกว่าเราแรกนึกว่าโบ๊ทคนเสื้อน้ำเงิน เป็นโจเรนเจอร์นะฮะ
โอ้ตอนนั้นตอนเด็กๆบ้ามาก
อ่านี่ก็เด็กๆอืม นี่คือเพิ่งย้ายมาที่นี่หรือเปล่าครับ
อ๋อย้ายมาประมาณสี่ห้าสามสี่ปีแล้วครับ
อืม คือ โต๊ะน้องโบ๊ทเท่าเตียงพี่ครับ
อ๋อ
ไหนไหนนั่งนั่งโชว์หน่อยวางลองวางมาดนักธุรกิจเนี่ยนะ
นั่งโจ
อืม
ครับ
ปกตินั่งตรงนี้เลยครับ ไม่ได้อ่านในห้องนอนนะครับ
ครับก็เป็นโต๊ะเล่นคอม เอ้ยโต๊ะอ่านหนังสือครับ
อืม นี่เห็นรีโมทนี่คือรีโมทอะไรครับเนี่ย
รีโมทแอร์ครับข้างบนเพดาน
อ๋อ
อืม
อ๋อเป็นแบบมันนี้
อืมครับ
อืม นี่คือสามารถใส่คอมได้
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่การหนังสือตัวนี้แล้วเล่นคอมข้างหลัง
เล่นคอมข้างหลังหรือส่วนใหญ่บนเล่นโน้ตบุ๊กอะครับก็ย้ายมาอยู่โต๊ะนี้เหมือนกัน
อืมอันไหนมุมโปรดของเรานี่คือห้องนี้ได้ไหมครับ
ครับ มุมโปรดห้องนี้ครับขึ้นมาทุกวัน
ได้ข่าวว่าเล่น Facebook บ่อยมาก
อ๋อ
มุมไหนเนี่ยเล่น Facebook ตรงไหน
ก็จะมีตรงนี้ที่หนึ่งครับแล้วก็จะเป็นในห้องนอนอีกที่หนึ่งครับ
อืม
ก็ห้องนอนโบ๊ทก็อยู่ในนี้ครับ โอ้
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้า